คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับ kusuma in Korea จ้า รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ วันนี้พี่แจงก็ มีเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่าวันนี้ของพี่แจงจะเรื่อง ปลานะคะ การวิธีการขอดเกล็ดปลานะคะ เอาขี้เอาไส้ออกไงเอ็มเป็นปลาทะเลทั้งหมดเลยนะคะ สดๆขึ้นจากทะเลนะคะ เสียดาย ไม่ได้ เอาตอนที่ขึ้นจากทะเลไม่ได้ดูนะคะ แต่โอเคเรามาดูในบ้านก็เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันถ้ามีโอกาสก็จะไป ที่ทะเลนะคะ ก็จะพาไปดูที่ทะเลให้ได้พยายามถ้ามีโอกาสนะคะ จะพยายามไปดูที่ทะเลในการจับปลาในทะเล ให้ได้นะคะ ที่เรือของคุณนูอินอินเตอร์จ้าโอเค เรามาดูกันเลยค่ะ
นี่คือปลาอินทรีนะคะ นี่
장대, 삼치, 농어.
이거 농어요?
장대, 장대, 삼치, 농어.
농어 여기도.
농어.
อันนี้농어 ตอนอันนี้คือปลานะคะ เมื่อกี้ พี่แจงไปพอดี ชมพู่เพิ่งขึ้นจากทะเลมานะคะ เมื่อกี้โอ้เมื่อกี้น่าจะถ่ายตอนที่ชมพู่เปิดปลาให้ดูเนาะโอ้ยไม่คิดเลยนะ เมื่อกี้นะคะ พี่แจงไป หาชมพู่มานะคะ ไปกับเพื่อนในชมพู่ก็เลยเพิ่งขึ้นจากทะเลมาก็เลยได้ ของฝากนะคะ พวกเขาก็ได้แบ่งไปให้นะคะ
농어
พอดีแบ่งให้ทางไปเกาะด้วย อันนี้นะคะเมื่อกี้ที่ได้
중 자 농어 소자 소자.
ก็ประมาณขนาดกลางนะคะ ทั้งขนาดกลางทั้งตัว ปลาทุกตัวนะขนาดไม่ใช่ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดกลางนะคะ มันก็มีหลายขนาดนะคะ สามีพี่แจงก็กำลังจะทำการ ถอดเกล็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นปูด้วยนะคะ ติดเมื่อเช้าพวกนี้เกิน ชมพู่เขาไม่ได้จับพวกนี้นะคะ ส่วนมากจะทิ้งอะไรเงี้ยทิ้งพวกนี้จะไม่ได้ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ เพราะว่า ชมพู่เขาจะจับเป็นประเภท อันไหนก็เป็นแบบนั้น ถ้าอันอื่นติดก็คือจะได้เอามาแจกเพื่อนๆหรือว่าแจกเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชมพู่ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะพ่อครัวนะคะ ตอนนี้การจัดการปลาพี่แจงก็มีหน้าที่ปรุงนะคะ ในการจัดการไอ้ควักไส้ถอดเกล็ดปลาอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นหน้าที่สามีของพี่แจงนะคะ พี่แจงจะไม่ค่อยทำ <laughs> อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามัน ยุ่งยากเกินไปอะไรเงี้ย สามีพี่แจงก็จะช่วยตรงนี้นะคะ ก็จะ สามีพี่แจงก็จะทำความสะอาดอะไรไว้ให้หมดนะคะ อย่างไรอาจจะทำกินแบบไหนหรืออะไรยังไงก็นั่นคือเป็นหน้าที่ของพี่แจงนะคะ สามีแจงก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหน้าที่อย่างนี้ค่ะ ก็ทำความสะอาดแล้วกัน คัดเลือกอันไหนต้องทำแบบไหนอะไรต้องหั่นต้องหั่นจะหั่นแบบไหนหรือจะแบบไหนเราก็สั่งเอานะคะ สามีก็จะทำให้นะคะ อันนี้ปลาสดๆนะคะ จะขึ้นจากทะเลจ้า จากทะเลสดๆเลยนะคะพอดีไปเมื่อกี้ชมพู่ก็แบ่งจัดการคนไหนที่อยู่ข้างบ้าน คนไหนอยู่ใกล้ๆ ชมพู่ก็จะแบ่งให้นะคะ คนแก่คนเฒ่าโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าชมพู่ก็จะ แบ่งให้ไปกินกันนะคะ ชมพู่เขามีเป็นคนชอบแบ่งปันนะคะ ถ้ามีอะไร ดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีปลาอินทรีนะคะ ปลาอินทรี อันนี้ปลาคือกับอีกับ무슨 생선이요
장대.
ชังเด มันก็เหมือนกับปลาช่อนทะเลไหมคะ เนี่ยค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็ครีบต่างๆก็ตัดออกนะคะ อันนี้คือวิธีการขั้นตอนในการทำนะคะ คือควักไส้นะคะ สั้นๆให้ลงทางชินขั้น ทัชเชอร์มาหน่อยขึ้น ตากแห้งก็ได้เนาะ ทำไม่ได้ไปทำกินนะคะก็ตามสไตล์ของแม่แจงนะคะแล้วแต่อยากบางครั้งก็ย่างบางครั้งก็แกงบางครั้งก็ตุ๋นบางครั้งก็ต้ม ทอดย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้วิธีการกินเนื้อปลาพวกนี้จะเนื้อปลาค่อนข้างเยอะนะคะ 그거 저번에 우리 잡을 때 그때 꽃게 잡을 때 그거 뭐야?
아니.
다른 거?
이거는 장대.
장대 그건 뭔데?
그거는 운절이지.
운짜리?
응.
นี่ค่ะวิธีการ ตัดหางมันออกก่อนนะคะ ใช้กรรไกรตัดหางออกก่อน ครีบต่างๆเอาออกก่อนนะคะ ครีบ เนี่ยค่ะ วิธีการทำ วิธีการ ปลาทำความสะอาดปลาทำวิธีทำ นี่นะคะ ก็วิธีทำอย่างนี้ค่ะ นี่จังยังไม่เคยสักครั้ง <laughs> มาอยู่เกาหลีจะ20 ปี ปลาก็ได้กินบ่อยนะคะ น้อยมาก <laughs> จะไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่าสามีพี่จังเขาก็จะจัดการเอง
손 아까 씻었는데 씻었나도?
โอ้ย เห็นไหมว่าจะไปซื้อปลอกโทรศัพท์ ที่เน่
ลืมไปอีกแล้วใช่ไหม
จ้ากินก่อนค่ะ
ค่อยๆไป
แล้วมันก็เพลิน ว่าจะไปเห็นงาน
ส้มตำ เจียวยัง
สากกระเบือ
สากกระเบือ เอาอันนี้เขาตักเข่าด้วยนี่
ตัก
เขาตักใส่ไปเลยเขาตักเข่าเขา เนี่ยค่ะ ส้นซูชิมฮาซิโย มีดก็จะคมมากนะคะเพราะพี่แจงจัดการมีดทุกอย่างมาจากเมืองไทยชอบเป็นคนชอบซื้อมีดนะคะ มีดขนาดแบบอย่างเพราะว่าถ้ามีดไม่คม มีดต้องมีมีดพูดถึงว่าถ้ามันต้องใช้เหล็กอย่างดีนะคะ stainless steel นะคะพี่แจงชอบมีดที่คมๆเพราะว่าชอบทำกับข้าวนะคะ ก็จะมี มีดเยอะค่อนข้างเยอะมีหลายประเภทนะคะ เพราะว่า มีเวลามีดดีก็ทำกับข้าวรู้สึกว่ามัน มีดมันเวลามันหั่นไม่ว่าผักหรือปลาเนื้อมันก็จะไม่แตกไม่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนื้อมันก็จะคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 몇 마리 남았어요? 오 많이 남아. อันนี้ฉำชียังเหลือเยอะนะคะนี่ปลาอินทรียังเหลือเยอะอยู่นะคะ โอเคค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะจะผึ่งจะตากแห้งจะต้มจะตุ๋นจะแกงโอ้ทั้ง อะไรได้หมดเลยนะคะ ได้หลายๆอย่างเพราะว่าเนื้อปลามันเยอะมากเนื้อปลายิ่งเยอะยิ่งฟูเนาะพวกนี้ยิ่งตำยิ่งโขกนะคะ มันก็จะอร่อยนะคะนี่คือวิธีการทำปลา ถอดเกล็ดควักไส้อะไรประมาณนี้นะคะแยกประเภทอะไรเงี้ยว่าจะทำแบบไหนนะคะ ทำไว้กินนะคะอันนี้ สดสดใหม่ๆขึ้นจากทะเลเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลานะคะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้ทำเรียบร้อยแล้ว
또 한 마리 남았나?
เอ้า
네, 여섯 마리.
มีปูตัวใหญ่ๆนะคะประมาณ6ตัวค่ะ เริ่มแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะทำแบบไหนหลังจากที่ควักไส้ นะคะ ควักไส้ขอดเกล็ดอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันว่าแบบไหนนะคะนี่ก็พ่อครัวหัวป่านะคะ นี่สามีพี่แจงก็ ทำเป็นประจำ สม่ำเสมอ เนี่ยค่ะก็หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็เก็บนะคะพวกนี้ก็จะต้องเอาไปทิ้งล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะต้องทำอุปกรณ์ นะคะ เจ้ากินนะ มีมือวิเศษมานะคะ กระดูกไก่มาทิ้ง เด็กๆกำลังกินข้าวกัน 조심해 주세요. 눈 많이 튀어하지마. 눈 많이 쎄야만 튀어나. แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนื้อปลาอย่างนี้นะคะ เอาเลือดออกนะคะ มันจะไม่ดำเวลาเราล้างทำความสะอาด เลือดที่อยู่ตามกระดูกปลาอะไรพวกนี้นะคะ ตามซอกกระดูกของปลานะคะ มันก็จะมีเส้นเลือดแดงๆดำๆนะคะ ถ้าเวลาทำกับข้าวปลาพวกเนื้อเวลาทำอาหารก็จะไม่ดำไม่สีเข้มนะคะ สีมันก็จะน่ากินนะคะ ต้องเลือดต้องเอาออกให้หมดอะไรพวกนี้นะคะ ล้างปลานะคะให้สะอาดนะคะ พวกขี้ปลาพวกเกล็ดก้างอะไรพวกนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะ เวลาเก็บนะคะ ก็ต้องโรยเกลือไว้นะคะ เกลือเม็ดใหญ่เกลือทะเลนะคะ มันจะได้ไม่เน่า เก็บไว้ทำอะไรกินก็ได้นะคะ ไว้เกลือไว้สักนิดหน่อย แล้วก็แยกประเภทว่าแบ่งไว้ว่าจะทำกับข้าวกี่ตัวกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเสร็จแล้วนี่ค่ะ ประมาณนี้ ปลาก็อันนี้แบ่งเป็นประเภทเป็นชิ้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ปลาเป็นตัวนะคะ ไม่รู้ว่า วันนี้เมนูได้เมนูอะไรคิดได้อะไรนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูกัน นะคะ ว่าจะทำแบบไหนจะต้มจะนึ่งหรือจะย่างไม่แน่ใจนะคะ จะทอดจะตุ๋นแล้วเรามาดูกันนี่คือวิธีการ ทำปลานะคะมาทำปลาไว้กินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะวิธีการทำปลานะคะ เรียบร้อยแล้วจ้าโอเคนะคะ พี่แจงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กับ YouTube kusuma in Korea นะคะ กับคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีนะคะ วันนี้พี่แจงมาคุยเฟื่องเรื่อง ควักขี้ควักไส้ปลาใช่ไหมคะขอดเกล็ดนะคะ การเตรียมปลาไว้ทานทำอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นปลาทะเลนะคะ ปลาทะเลจาก ทะเลจากคุณชมพู่คุณหนูหินอินเตอร์เอามาให้ทานค่ะก็จะพอแค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีและก็แข็งแรงนะคะ รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ 건강하시고 행복하시기 바랍니다. 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이.